สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูคั่วแห้งไก่บ้าน บอกเลยว่าอร่อยแซ่บจัดจ้านสมชื่อ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเรามาตำเครื่องแกงคั่วเลยครับ พริกแห้ง 15 เม็ด เกลือป่น 1 ช้อนชา ให้เราตำให้เข้ากัน ตำแค่พอหยาบๆนะครับ ตำเข้ากันดีครับ ตามด้วยตะไคร้ซอย 1 ช้อนโต๊ะ ข่าซอย 1 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดซอย 2 ใบ กระเทียมไทย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันเลยครับ และตามด้วยหอมแดง 3 หัวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ให้เราตำให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปทำคั่วแห้งไก่บ้านกันเลยครับเพื่อนๆ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนนะครับ ใส่เครื่องแกงคั่วของเราลงไปผัดให้สุกหอมเลยครับ ตอนนี้เครื่องแกงคั่วของเราสุกหอมนะครับ ตามด้วยไก่บ้านสับเป็นชิ้น 1 กิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราคั่วไก่ของเรานะครับ ให้ผิวด้านนอกสุกประมาณ 50% นะครับ เนื้อไก่ของเราก็สุกประมาณ 50% แล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำล้างครกลงไปให้พอดีกับเนื้อไก่นะครับ และให้เราปรับมาที่ไฟกลางนะครับ รอให้น้ำเดือดก่อนที่จะปรุงเครื่องลงไปนะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ให้เราปรุงเครื่องนะครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา แล้วก็ให้เราเคี่ยวจนน้ำงวดเลยนะครับ ให้เราหมั่นคนเป็นระยะระยะนะครับ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำก็เริ่มงวดลงมาแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราใส่ตะไคร้หั่นท่อน 2 ต้นลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดและใบกะเพรานะครับ ใส่ลงไปตามชอบได้เลยครับ แล้วก็ให้เราคั่วไก่ของเราอีกเล็กน้อยนะครับ คั่วให้ใบกะเพราสุกหอม เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สลงจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับ เมนูคั่วแห้งไก่บ้านสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูข้าวบ้านๆที่อร่อยเข้มข้นจัดจ้านมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้